วันนี้ไม่ไปเรียนเหรอลูก
ไปจ้ะแม่ แต่ว่ามีเรียนช่วงสายๆน่ะหนูอยากอยู่ช่วยแม่ก่อนอ่ะ
ไปเถอะแม่ทำได้
งั้นเดี๋ยวอีกแป๊บนึงค่อยออกก็ได้จ้ะ ขออยู่ช่วยแม่ต่อก่อนนะ <laughs>
อ่ะตามใจ
จ้ะ
ขอซื้อขนมจีบซาลาเปาหน่อยครับ
อ้าวนุก วันนี้นึกยังไงถึงอยากกินล่ะ
อ๋อพอดีแม่เขาอยากกินขนมจีบซาลาเปาน่ะนุกก็เลยอาสามาซื้อให้เขา
อืม ได้สิ เดี๋ยววันนี้เราแถมให้ด้วยนะ แม่นุกอาจจะได้กินอิ่มๆ
อืมขอบคุณมาก
<laughs> นี่เอาไปอีกกล่องนึงเลย คิดร้อยเดียวพอจ้ะ
ครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ เออเดี๋ยวนุกเอาขนมจีบซาลาเปาไปให้แม่ก่อนนะ
จ้ะ
ไหมรอนุกด้วยล่ะเดี๋ยวเราได้ไปเรียนพร้อมกัน
ได้เลยเดี๋ยวเรารอที่นี่นะ
อร่อยไหมครับแม่
อร่อยมากเลยลูก ขนมจีบเนื้อเด้งมากเลยอะ ซาลาเปาเนื้อนุ่มมากเลยเออนุก นุกไปซื้อที่ไหนมาลูกบอกแม่เดี๋ยววันหลังแม่จะได้ไปซื้อเองบ้าง
ก็ร้านแม่ไหมไงครับตรงหน้าทางเข้าหมู่บ้าน
แม่ไหม แม่ของเด็กผู้หญิงที่นุกเคยพามาที่บ้านเหรอ
ใช่ครับแม่
ตายแล้ว นี่ตานุก แกคบคนจนแม่ค้าได้ยังไงอ่ะหืมนี่ฉันนึกว่าอีนางผู้หญิงคนนั้นน่ะบ้านมันรวยซะอีกเพราะเห็นเรียนที่เดียวกับแก
ทำไมอะครับแม่ ไหมเขาก็เป็นคนดีเรียนเก่ง สอบเข้าก็ได้อันดับหนึ่งนะครับแม่ แล้วอีกอย่างแม่เขาก็เป็นคนดีด้วยนะครับ
ดีแล้วยังไง สู้คบคนรวยก็ไม่ได้ แม่บอกแกไว้เลยนะต่อไปเนี้ยแกห้ามคบอีเด็กผู้หญิงคนนี้
อะไรของแม่เนี่ย นุกกับไหมเป็นเพื่อนกันนะครับ
เป็นเพื่อนแล้วยังไง มันเป็นแค่ลูกแม่ค้า จบมาก็ได้เป็นแค่พนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดา มันจะช่วยอะไรแกได้นุก แกต้องเชื่อแม่ และแกต้องฟังแม่นะนุก
นุกเขาคงไม่มาแล้วล่ะลูก ไปเถอะเดี๋ยวสาย
จ้ะแม่ งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะจ๊ะ
ทำไม ขายของมันได้เงินน้อยใช่ไหม ถึงได้ให้ลูกสาวจับผู้ชายรวยๆอ่ะ
คุณเป็นใคร และที่คุณพูดหมายถึงอะไร
ฉัน แม่เจ้านุกไงรู้ไว้ซะด้วย ฉันไม่ชอบให้ลูกสาวเธอมายุ่งกับลูกชายฉัน
แต่เขาเป็นเพื่อนเรียนที่เดียวกัน ยังไงเขาก็ต้องเจอกัน และอีกอย่างฉันไม่เข้าไปยุ่งกับชีวิตลูกหรอก
หืม ก็แม่เป็นแบบนี้ไง ลูกมันถึงได้กล้าให้ท่าผู้ชายอ่ะ
นี่ถ้าคุณว่าลูกฉันอีกคำเดียวนะฉันจะทำให้ปากคุณกินน้ำพริกไม่ได้ไปอีกนานเลย
อืม ป่าเถื่อน ไม่รู้ล่ะ ต่อไปเนี้ยเธอต้องสั่งสอนลูกเธอว่าอย่ามายุ่งกับลูกชายฉัน เพราะเธอกับฉันน่ะ มันคนละชั้นกัน
คุณก็ห้ามลูกคุณให้ได้แล้วกันว่าอย่ามายุ่งกับพวกเรา
หืม แน่นอน ลูกฉัน เขาก็ต้องเชื่อฟังฉัน ฉันไม่อยากคุยที่นี่นานกลัวกลิ่นคนจนมันติดตัว
คำก็จน สองคำก็จน คนจนมันน่ารังเกียจนักหรือไงวะ
แม่ หนูกลับมาแล้วจ้ะ
หิวไหม แม่ทำกับข้าวไว้แล้ว
อืม แล้วแม่กินข้าวยังจ๊ะ
ยังเลย ก็รอใหม่เนี่ยแหละ
อืม
อ๋อ แม่มีเรื่องจะคุยกับใหม่ด้วยนะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
วันนี้แม่ของนุกเพื่อนใหม่เขามาหาแม่ที่ร้าน
เขามาทำไมอะแม่
เขาก็มาบอกว่าห้ามใหม่ไปคบกับลูกชายเขา
ทำไมอะคะ
เขาบอกว่าพวกเรามันจน ไม่เหมาะสมกับลูกชายเขา เขาไม่อยากให้ลูกเขามาตกต่ำเพราะพวกเรา
ทำไมพวกคนรวยถึงชอบดูถูกคนจนกันนัก คนเรามันวัดค่ากันที่เงินหรือไงอะแม่
แม่เขาคงจะห่วงลูกเขานั่นแหละ ไหมอย่าไปโกรธให้เพื่อนเลยนะลูก
ถ้างั้นก็แล้วแต่นุกเลยค่ะ ถ้าเขาอยากจะคบก็คบ ไม่อยากจะคบก็ไม่เห็นจะง้อเลย
ไหม จำไว้นะลูก คนเราทุกคนจะรวยหรือจนก็คนเหมือนกัน ถ้าวันหนึ่งเรามีหรือเรารวยขึ้นมา เราต้องไม่ดูถูกคนนะลูก
ค่ะแม่ หิวแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
ไหม เราขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหม
นุกมีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะ
คือเราเพิ่งรู้ว่าเมื่อตอนกลางวันน่ะ แม่เรามาโวยวายแม่ของไหม
อืม แต่นุกไม่ต้องคิดมากนะ เรากับแม่อะไม่เก็บเรื่องไร้สาระอะไรแบบนี้มาให้รกสมองหรอก
แต่เราก็รู้สึกไม่ดีเลยอะ ทำไมแม่เราต้องแบ่งชนชั้นกันขนาดนั้นด้วยอะ
เราไม่รู้ อันนี้นุกต้องไปถามแม่นุกเอาเองนะ
ไหม เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ เราไม่เคยคิดเหมือนแม่เราเลยนะ
อืม
ฮัลโหลครับแม่
ไอ้นก ฉันเหลืออดกับแกแล้วนะ ทำไมแกไม่เชื่อฟังฉันบ้างฮะ
แล้วทำไมแม่ไม่ฟังคนอื่นบ้าง แม่เคยมีเหตุผลบ้างไหม แม่เอาแต่ใจตัวเองอะ
หืมนี่ไอ้นุก นับวันน่ะแกจะยิ่งเหมือนพ่อแกเข้าไปทุกทีแล้วนะ ไม่เคยสนใจคนในบ้านเห็นคนอื่นดีกว่าตลอด
ผมเข้าใจความรู้สึกพ่อแล้วครับ ว่าทำไมถึงเบื่อบ้าน
ไอ้นก ไอ้นก ฉันไม่ให้แกเรียนที่เมืองไทย ฉันจะให้แกไปเรียนที่เมืองนอกฉันจะให้แกไปอยู่ในสังคมดีๆที่มีแต่คนรวยเขาอยู่
ผมไม่ไป ผมจะเรียนที่นี่
ถ้าแกไม่ไปอะนะ ฉันก็จะไม่ให้แกเรียน นุก กินให้เยอะๆกินให้อร่อยๆเลยนะลูกนะ
ครับแม่
แล้วหนูจะเริ่มงานเมื่อไหร่อะลูก อุตส่าห์ไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนามา ไปสมัครงานไว้หรือยังอะลูก
คือ นุกยังไม่คิดถึงเรื่องงานเลยครับแม่ นุกเพิ่งกลับมามันยังเหนื่อยๆอยู่เลยครับ
อืม งั้นก็ได้จ้ะลูก พักผ่อนให้หายเหนื่อยกันนะลูกนะ อ่ะกินกินเลยลูกเนี่ยขนมจีบเนี่ยจิ้มนี่เลยลูกนะ
ครับ
อร่อยมากเลยนะลูกนะร้านเนี้ย กินเลยลูก
ทั้งหมด สองพันสองร้อย บาทครับ
นี่จ้ะ
รอสักครู่นะครับ
อืม ค่ะ
คุณลูกค้าครับ บัตรรูดไม่ผ่านนะครับ
ทำไมรูดไม่ได้อ่ะ วันก่อนฉันยังใช้ได้อยู่เลยอ่ะ
ผมทดลองรูดหลายครั้งแล้วครับ แต่ก็ไม่ผ่านจริงๆครับ ไม่ทราบว่ามีบัตรใบอื่นอีกไหมครับ
อ่านี่ เอาไปสองใบเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
สักครู่นะครับ
เครื่องรูดเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ เสียเวลาฉันจริงๆเลย
แม่ครับ เอ่อ นุกขอไปรอข้างนอกก่อนนะครับ รู้สึกหายใจไม่ค่อยออก
ได้จ้ะลูกเดี๋ยวแม่ตามไปนะลูก
ครับแม่
คุณลูกค้าครับ บัตรรูดไม่ผ่านทั้งสองใบครับ
เครื่องรูดที่ร้านเสียหรือเปล่าอ่ะ
ก็ไม่เสียนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งรูดให้ลูกค้าท่านอื่นไปครับ คุณลูกค้าสะดวกเป็นเงินสดไหมครับ
ถามโง่ๆถ้าฉันมีเงินสดฉันก็ให้เธอไปแล้วสิ คนระดับฉันนะนะไม่พกหรอกเงินสด รอแป๊บนะ อืม ฮัลโหลคุณคะ บัตรฉันมีปัญหาหรือเปล่าอ่ะทำไมมันรูดไม่ได้เลยเหรอคะ ฮะ คุณไม่ได้จ่ายบัตรให้ฉัน บ้าเอ้ย เงินในบัญชีก็ไม่มีด้วย เออ พอดีฉันมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวฉันให้นามบัตรไว้แล้วเดี๋ยววันหลังฉันกลับมาจ่ายนะ
คงจะไม่ได้หรอกครับ เอาเป็นว่าคุณลูกค้าสะดวกโอนไหมครับ
เนี่ย แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ไม่รู้ครับ
อืมแกนี่มันกวนประสาทฉันจริงเลยนะ ฉันจะกลับเดี๋ยววันหลังฉันจะมาจ่าย ถอยไป
ถอยไม่ได้หรอกครับ คุณลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะครับ
บอกให้ถอยไปไง
เออฉันกลับมาแล้ว แกก็รู้ว่าฉันอยู่ที่นู่นไม่ได้พวกมันเอาฉันตายแน่ เออแค่นี้นะ
นายครับ ตอนนี้มันหนีกลับมาเมืองไทยแล้วจริงๆด้วยครับนาย ครับนาย เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เกิดอะไรขึ้นอะเสียงดังเอะอะโวยวาย
ก็คุณลูกค้าท่านนี้สิครับ ทานอาหารแล้วยังไม่ได้จ่ายเงิน อยู่ดีๆก็จะเดินออกไปเฉยๆอะครับ
นี่ นางไหมแล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย
ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้ล่ะคะ ก็ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้
อย่างแก ลูกแม่ค้าจนๆน่ะ เป็นเจ้าของร้านติ่มซำได้ด้วยเหรอ
ทำไมฉันจะเป็นไม่ได้ล่ะคะ ฉันมีวันนี้ได้เนี่ย ก็เพราะคำดูถูกของป้าคนหนึ่งที่เคยดูถูกฉันกับแม่เอาไว้ ก็คือคุณไงล่ะ
แล้วเธอจะเอายังไง
ก็ถ้าเกิดคุณไม่มีเงินจ่าย ฉันก็คงต้องแจ้งตำรวจนะคะ
หืม ทำกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ร้านเนี้ยไม่เห็นใจคนรวยที่ชอบดูถูกคนจนหรอกค่ะ แต่ถ้าเกิดคนจนมาขอกินฟรีเนี่ย ฉันก็เต็มใจที่จะให้กินโดยที่ไม่คิดเงินสักบาท
เออ ไหม ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะที่แต่ก่อนเนี่ยฉันเคยดูถูกเธอกับแม่เธอไว้อะ
อย่าทำอะไรผมเลยครับผมไม่มีจริงๆครับ
ไม่ได้เว้ย นี่ นายกูบอกว่ามึงอะตั้งใจหนีกลับมาเมืองไทย และอีกอย่างนะ มึงเป็นคนเอาของไปมึงต้องรับผิดชอบ
เดี๋ยวโทรเรียกตำรวจให้ด้วยนะ ถ้าเขาไม่มีเงินจ่ายเนี่ยก็ให้ตำรวจจับตัวไปละกัน
ได้ครับคุณไหม
ฮะ นุก นุก
แม่ครับช่วยผมด้วยครับช่วยด้วย
ไปไหน
นุก นุกนุกเป็นอะไรอ่ะ พวกแกทำไมไม่ทำลูกฉัน
ก็ถามลูกแกดูดิว่ามันทำอะไรไว้
คือ คือนุก คือนุก
เนี่ย มึงรีบบอกแม่มึงเลยนะให้เอาเงินมาให้กูไม่งั้นจบไม่สวยแน่เว้ย
ค่าอะไร ลูกฉันไม่เอาเงินพวกแกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
แม่ แม่เอาเงินให้ลูกมันเถอะครับนุกกลัว
นุก แต่ตอนนี้แม่ไม่มีเงินเลยนะลูก
ว่าไง ฮะ กูไม่ได้มาเล่นๆนะเว้ยเอาไง
ลูกฉันติดเงินเท่าไหร่
ห้าแสน
ฮะ ห้าแสน นุก ทำไมนุกเป็นหนี้พวกมันเยอะขนาดนั้นล่ะแม่ส่งนุกไปเรียนนะลูก แกหัวเราะอะไร
ก็หัวเราะแม่โง่ๆอย่างแกไง นี่ จะบอกอะไรให้นะ ลูกแก มันไม่เคยเรียนแม้แต่วันเดียวแล้วอีกอย่างนะ มันยังติดยางอมแงมด้วย
นุก ทำไมนุก ทำตัวแบบนี้ล่ะลูก
ก็เพราะแม่ไม่ใช่เหรอครับ ที่แม่อยากให้นุกคบแต่คนรวยๆนุกก็ทำตามที่แม่บอกเลยไงครับ วันๆเขาแต่กินเที่ยว ไม่มีใครไปเรียนหนังสือเลย นุกก็ทำตามที่แม่บอกแล้วเลยครับ แม่เรียกเอาเงินไปพวกมันเถอะไม่งั้นพวกมันฆ่านุกแน่
นุก แต่ตอนนี้แม่ไม่มีเงินเลยลูก
แม่ก็โทรขอพ่อสิครับ
คุณคะ ช่วยโอนเงินให้ฉันห้าแสนได้ไหมคะ
นี่คุณ ตอนนี้ผมไม่มีเงินเข้าใจไหม คุณเคยรู้อะไรบ้างไหมว่าบริษัทเราขาดทุนจนไม่มีเงินแล้วอ่ะ
ฮะคุณคุณเดี๋ยวก่อนค่ะ ตอนนี้ฉันไม่มีเงิน รอฉันก่อนได้ไหม
ไม่ได้เว้ย ถ้ามึงไม่มีเงินนะ ไอ้นุกมันต้องไปกับกูเว้ย ไป เยอะ อย่าตามไปนะเว้ย
น้อง น้องลูกแม่
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยจ้ะแม่สบายมาก แม่รู้ไหมจ๊ะวันนี้หนูเจอใครมา
ใครเหรอจ๊ะ
หนูเจอนุกกับแม่ของเขาอะจ้ะมากินอาหารที่ร้านแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายอะ
แล้วใหม่ทำยังไงล่ะลูก
ใหม่ก็ว่าจะแจ้งความแต่ว่าเกิดเรื่องซะก่อนอะแม่ก็เลยปล่อยไปอะจ้ะ
แม่ก็พอได้ยินมานะว่าครอบครัวของเขาอ่ะช่วงนี้การเงินไม่ค่อยดี แต่แม่ก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้
เขาว่าส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเพราะว่าไม่อยากให้มาคบกับไหมแต่แม่รู้อะไรไหมจ๊ะ สังคมลูกคนรวยน่ะ เด็กบางคนเวลาห่างพ่อห่างแม่น่ะก็จะเกเรติดยาแล้วก็ไม่เป็นอันเรียนกว่าพ่อกับแม่เขาจะรู้อ่ะมันก็สายเกินไปแล้วล่ะ
นั่นน่ะสิ อยากให้ลูกคบคนที่มีฐานะเท่าเทียมกัน แล้วก็มาดูถูกคนจนๆแบบเรา
ช่างมันเถอะแม่ อย่างน้อยเราก็พิสูจน์ให้รู้แล้วนะว่าคนจนก็รวยได้ถ้าทำดี คนรวยก็จนได้ถ้าทำเลว ใหม่ต้องขอบคุณแม่มากนะจ๊ะที่สอนให้หนูเป็นคนดี
จ้า เด็กดีของแม่
ข่าวนี้มันฆ่านกเลยเหรอ นก นกลูกแม่ นก นก มึงโทรมาทำไม ไอ้พ่ออย่างซวย มึงทำให้ลูกกูตาย
นี่คุณอย่าสติแตกได้ไหม เดี๋ยวผมจะติดต่อเรื่องศพลูก
มึงไปเลยนะ มึงไปไหนก็ได้นะมึงไปเลย มึงสารแล้วมึงทำให้ลูกกูตาย
ถ้าคุณยังควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วมาโทษแต่คนอื่นแบบเนี้ย ก็เชิญคุณอยู่คนเดียวเหมือนเดิมนะ
ไป มึงไปเลย มึงไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตกู นุก
ก็ได้ก็ได้ งั้นคุณก็อยู่บ้านเป็นคนเดียวแล้วกัน เออลืมไป บ้านหลังเนี้ยถูกแบงก์บังคับคดีทำเรื่องยึดแล้วนะ
น้อง น้องลูกแม่ น้อง